ซื้อกล่อง Unlock กับ HMS Thailand คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry-Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อ RAM4 ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็น RAM8 เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน 100%เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถามแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry-Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMS Thailand เท่านั้น